สวัสดีครับ FC ทุกท่านนี้ร้าน TARADNALIKA จะมารีวิวนาฬิการุ่นใหม่นะครับจากแบรนด์ Luminox นะครับเป็นนาฬิกา Luminox สไตล์นาฬิกา diver ย้อนยุคนะครับโดยรูปแบบดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ในโฉมของ Luminox Sport Timer XS 0914 นะครับเป็นนาฬิกา Luminox ตัวเรือนสแตนเลสสายสแตนเลสนะครับรูปทรงย้อนยุคเรือนนี้ เป็นนาฬิกาที่เป็นระบบควอตซ์นะครับแล้วก็กันน้ำลึก 100 เมตร รุ่นนี้ขอบจะไม่ได้หมุนนะครับขอบจะไม่ได้หมุนเป็นขอบ fix นะครับตัวเรือนของเรือนนี้ก็อยู่ที่ 42 มิลลิเมตรนะครับใส่สบายเต็มข้อมือความหนาก็อยู่ที่ 13 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 150 กรัม กระจกเป็นกระจก sapphire กันรอยนะครับ กลไกของรุ่นนี้เป็นกลไกสวิสควอตซ์ Ronda 515 แสดงเวลาแบบ 3 เข็มแสดงที่ตำแหน่ง3นาฬิกาและเอกลักษณ์ของ Luminox รุ่นนี้ก็คือจะมีหลอดแก๊สเรืองแสงที่เข็มแล้วก็ marker นะครับ เป็นหลอดแก๊สเรืองแสง 25 ปี เท่ๆเลยนะครับ รุ่นนี้ เป็น stainless steel กันน้ำลึก 100 เมตรมาพร้อมกับสาย Jubilee สวยๆแบบนี้นะครับผม ราคาป้ายก็อยู่ที่ 19,100 บาทนะครับประกันศูนย์ 2 ปีถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาตลาดนาฬิกาได้นะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศเดี๋ยวทางร้านจะมีส่วนลดให้สำหรับทุกท่านครับ